เดินหาข้าวเที่ยงกินครับ MrHotsia ตอนนี้อยู่ที่ตลาดแล้วครับกำลังเดินหาดูว่าจะกินอะไรดี ก็มีข้าวราดแกงขายนะครับ เป็นจานๆแล้วนี่ร้านร้านนี้ร้านไก่ย่าง แต่ที่นี่เขาไม่กินข้าวเหนียวนะเขากินข้าวนี่ข้าวเจ้าไก่ย่างแล้วก็มีปลาช่อนด้วย สบายซื้อเลย ปลาช่อนแล้วนี่เป็น ไก่ย่างปลาดุกนะครับแล้วเรามีขนม ร้านถัดมานี่ก็เป็น ร้านไก่ย่างเหมือนกันครับ กุนเชียงย่าง ปลาช่อน แล้วก็เป็นปลาดุกปลาอะไร เดี๋ยวผมดูก่อนว่า เอ่อจะกินข้าวราดหรือจะเป็นพวกปลาช่อนดีครับ ถามดูก่อนนะเอาไงดีครับนี่บรรยากาศ ที่กลางเมือง เอ่อกำปงจามนะครับ ประเทศ กัมพูชาครับ ก็กำลังดูว่ากินอาหารแล้วกลางวันอะไรก็มีอีกฝั่งครับ มาดูอีกฝั่งนี้นะครับ นี่เขาจะเอาหอยเนี่ยมาตากแดด ผมไม่แน่ใจว่าไม่ได้ต้มนะ ตากแดดเลยแล้วก็ขายครับ หลบนะครับมีคนแวะซื้อหอย แวะชิม ชิมก่อนแล้วก็ซื้อได้ ร้านนี้ก็ล่มๆน่ากินหน่อยครับเออร้านนี้น่าสนใจครับ มีทั้ง มีทั้ง ปลาช่อนด้วยนะครับ ปลาช่อน แล้วก็มีนกย่างครับ ปลาช่อนนกย่าง แล้วก็ ไก่ไข่เออผมเอาร้านนี้ดีกว่าครับ มีไข่แล้วก็มีปลาด้วยครับ โอเคผมกินร้านนี้ครับ เที่ยวสะใจไปกับ MrHotsia ครับ
មួយពាន់
มวยปอนอ้าวมวย ก็เอาเป็นอ่า ไอ้มวยมวย แอนนี่เขาอะไรประมาณ
មួយពាន់
มวยโอเคมวย ก็เดือนละสิบบาทเลยครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมสั่งไปครับ ก็คือมีนกย่างนะครับ
អូយបាច់លក់ដល់
แล้วก็มีหมูย่างแล้วกุนเชียงแล้วสั่งข้าวเปล่าแล้วผมก็ไปนั่งกินในร้านตรงนั้นนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวจะได้กินแล้วครับ เที่ยวสะใจครับ นี่ครับมาแล้วครับ ที่ผมสั่งมา อันนี้เป็นจานย่าง มีพวกนกย่าง แล้วก็ กุนเชียงแล้วก็หมูนะครับ อันนี้ก็เป็น พะโล้อันนี้ก็ประมาณสิบ ลูกไข่ลูกละสิบบาท นี่จานละสิบบาทไอ้นี่ยี่สิบแล้วก็ นกตัวละประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้ครับ ผมยังภาษาไม่เก่งนักนะ แล้วก็ ข้าวก็จานละสิบบาท นี่ผมสั่งมาสองจานนะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมดู ชิมชิมไปหน่อยแล้วครับ อย่างไข่นี่ไข่เนี่ยครับ มันออกเค็มๆนิดนึง กินยังไงก็ออกเค็มๆ ผมต้องเอาน้ำเขียนไข่เขียนเนี่ยใส่ไปนิดนึงนะครับ ชิมครับ เค็ม ผมก็รู้ว่าเขารสชาติเป็นยังไงครับ ถ้าหากกินได้พะโล้อย่างอื่นเค็มหมดเลยครับ อ่อนหวาน พะโล้จืดไปหน่อย แต่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ เพราะว่ารสชาติอร่อยเนี่ย มันอยู่ที่ท้องที่ ถ้าเกิดว่า รสชาติเขากินแบบไหนก็จะรู้สึกอร่อยแบบนั้นนะครับ ดูใกล้ๆ ตอนนี้เราชิมนกหน่อยครับ ที่นี่นกย่างเขานิยมนะ มีทุกร้านที่ขายตามข้างทางจะมีนกขาย ผมแนะนำนะถ้าเกิดจะกินก็ให้แบบย่างร้อนๆแล้วกิน อืม นกอร่อยครับผ่าน ไม่เค็ม ตามร้านนี่ไม่ต้องไปมองหาข้าวเหนียวครับ มีข้าวเจ้าอย่างเดียว นะครับ ขออนุญาตกินต่ออย่างสะใจก่อนนะครับ